ด่วนพุ่งเข้ามาแล้ววันนี้หย่อมความกดอากาศต่ำหรือพายุน้อยเข้าปกคลุมไทยสี่วันนี้ฝนหนักสุดอัปเดตสภาพอากาศล่าสุดตั้งแต่วันนี้ สิบสี่ถึงยี่สิบเจ็ด สิงหาคมรายละเอียดจะเป็นอย่างไรติดตามข้อมูลทั้งหมดจากคลิปได้เลยครับ สวัสดีวันพฤหัสที่ สิบสี่ สิงหาคมครับกลับมาอัปเดตแนวโน้มสภาพอากาศกันต่อครับ ในช่วงนี้พี่น้องหลายท่านก็บ่นกันมาครับว่าฝนไม่ตกไปตามการคาดการณ์นะครับ ซึ่งก็ใจเย็นๆครับมันมีให้ลุ้นอีกยาวครับพี่น้องเพราะว่าจากข้อมูลนะครับตั้งแต่วันนี้ถึง ยี่สิบเจ็ด สิงหาคมยังคงมีโอกาสให้ลุ้นฝนได้เกือบทุกวันครับ โดยในช่วงแรกครับวันนี้ครับ สิบสี่ถึงสิบแปด สิงหาคมครับ ประเทศไทยก็ยังคงมีฝนเกิดขึ้นได้อย่างต่อเนื่อง และนอกจากนั้นครับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป จะมีหย่อมความกดอากาศต่ำนะครับหรือว่าพายุน้อยครับเป็นกลุ่มฝนขนาดใหญ่เคลื่อนเข้ามาปกคลุมบริเวณภาคอีสานครับ จึงส่งผลทำให้เกิดปัจจัยฝนเพิ่มในช่วง สามสี่ วันนี้ครับประเทศไทยจะมีฝนตกหนักมากที่สุดครับ ยังคงเน้นบริเวณพื้นที่ภาคเหนือบนอีสานบนนะครับเป็นพื้นที่ที่ชุกที่สุด และนอกจากนั้นครับบริเวณภาคเหนือล่าง กลางตอนบนนะครับรวมถึงบริเวณภาคอีสานตอนล่างๆก็มีโอกาสลุ้นหมดเลยนะครับ เป็นการกระจายของฝนที่ค่อนข้างมากนะครับในชุดนี้ จากสามปัจจัยฝนครับไม่ว่าจะเป็นแนวร่องมรสุมพาดผ่านไทยมรสุมแรงขึ้นรวมทั้งหย่อมความกดอากาศต่ำเข้ามาปกคลุมครับ ดังนั้นครับในชุดนี้ จาก สิบสี่ ถึงช่วง สิบเจ็ด ถึง สิบแปด สิงหาคมนี้ครับในช่วงที่หย่อมความกดอากาศต่ำเข้ามาปกคลุม เป็นช่วงที่มีโอกาสลุ้นฝนหนักที่สุดครับหากพื้นที่ใดที่ไม่มีฝนในช่วงนี้ก็มีแววว่าจะแล้งยาวครับพี่น้องก็ต้องดูพื้นที่ของพี่น้องไปนะครับ เพราะว่าข้อมูลนี้เป็นการรายงานทั่วทั้งประเทศนะครับไม่ใช่พื้นที่ใดพื้นที่หนึ่งนะครับก็ต้องเรียนแจ้งให้ทราบดังนี้ครับ โดยเฉพาะในช่วงประมาณ สิบหก สิงหาคมนะครับจะมีฝนมากที่สุดครับ และก็หลังจากนั้นครับในช่วง สิบเก้า สิงหาคมเป็นต้นไปลากยาวถึงช่วงวันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคมนะครับ ก็ยังคงมีโอกาสเจอฝนได้อย่างต่อเนื่องจากกลุ่มฝนขนาดใหญ่จะเข้ามาปกคลุมอีกครั้งครับ ยังคงเน้นพื้นที่เดิมๆครับภาคเหนือตอนบนอีสานตอนบนครับในช่วงประมาณ ยี่สิบสาม เป็นต้นไป ก็ยังคงมีฝนให้ลุ้นอย่างต่อเนื่องครับ พื้นที่ใดที่ฝนยังไม่มาก็ใจเย็นๆก่อนครับพี่น้องเพราะว่าจากข้อมูลณขณะนี้ฝนยังยาวครับ ยังคงมีโอกาสให้ลุ้นทั่วไทยอย่างต่อเนื่องครับ ก็หวังว่าข้อมูลนี้จะเป็นประโยชน์แก่พี่น้องทุกท่านครับทั้งหมดคือการอัปเดตข้อมูลล่าสุดจากโมเดลอากาศ อี ซี เอ็ม ดับเบิลยู เอฟ ครับ ต่อมามาดูการคาดหมายลักษณะอากาศทั่วไปจากกรมอุตุนิยมวิทยานะครับตั้งแต่วันนี้ สิบสี่ถึงสิบแปด สิงหาคมครับ เป็นการคาดหมายระยะสั้นครับในช่วง สองสาม วันนี้ประเทศไทยก็ยังคงมีฝนเพิ่มขึ้นและก็จะมีฝนตกหนักเป็นบางแห่ง โดยจะมีฝนตกหนักมากในบางพื้นที่นะครับยังคงเน้นบริเวณภาคตะวันออกและก็บริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันตก เนื่องจากจะมีแนวร่องมรสุมพาดผ่านบริเวณภาคเหนือภาคอีสานนะครับประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้กำลังปานกลางพัดปกคลุมอยู่ทางด้านทะเลอันดามันประเทศไทยแล้วก็บริเวณอ่าวไทย สำหรับคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันตอนบน แล้วก็บริเวณอ่าวไทยตอนบนครับจะมีกำลังปานกลาง โดยทะเลจะมีคลื่นสูงประมาณสองเมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นจะสูงมากกว่าสองเมตรครับ ส่วนทางด้านทะเลอันดามันตอนล่างจะมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นจะสูงมากกว่าสองเมตรตลอดช่วงนี้ครับ ดังนั้นข้อควรระวังครับทั่วทั้งประเทศนะครับในช่วงนี้ก็ต้องเฝ้าระวังอันตรายจากฝนตกหนักถึงหนักมากและก็ฝนตกสะสม ซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากนะครับโดยเฉพาะพื้นที่ลาดเชิงเขาใกล้ทางน้ำไหลผ่านและก็พื้นที่ลุ่ม สำหรับพี่น้องชาวเรือชาวประมงนะครับบริเวณทะเลอันดามันและก็บริเวณอ่าวไทยควรเดินเรือด้วยความระมัดระวังหลีกเลี่ยงการเดินเรือในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองไว้ด้วยตลอดช่วงนี้ครับ ทั้งหมดก็คือข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยาครับ สำหรับแนวโน้มสภาพอากาศแล้วก็ปริมาณฝนในวันนี้ครับสิบสี่สิงหาคมครับ หลายพื้นที่ฝนกลับมาชุกนะครับโดยเฉพาะบริเวณภาคเหนือภาคอีสานตอนบน เนื่องจากเริ่มมีหย่อมความกดอากาศต่ำเข้ามาปกคลุมเป็นวันแรกครับ บริเวณภาคเหนือครับวันนี้ฝนกระจายเพิ่มมากขึ้นนะครับมีโอกาสชุกได้ทั่วทั้งภูมิภาค บริเวณภาคอีสานครับวันนี้ก็มีลุ้นฝนได้ทั่วทั้งภูมิภาคครับ ยังคงเน้นชุกบริเวณพื้นที่ตอนบนนะครับเนื่องจากเป็นพื้นที่ที่หย่อมความกดอากาศต่ำเคลื่อนเข้ามาปกคลุมครับ บริเวณภาคกลางครับฝนกระจายได้มากอยู่นะครับแต่ปริมาณชุกๆของฝนนั้นจะไม่มากเท่าไหร่ บริเวณภาคตะวันออกครับลุ้นฝนได้ทั่วทั้งภูมิภาค บริเวณภาคใต้ครับวันนี้ฝนกลับมาชุกได้ทั้งสองฝั่งครับมาติดตามรายละเอียดตามภูมิภาคเลยครับ เริ่มจากทางภาคเหนือครับในวันนี้บริเวณภาคเหนือมีฝนฟ้าคะนองกลับมาเพิ่มนะครับอยู่ที่ประมาณร้อยละสี่สิบถึงหกสิบของพื้นที่ อาจมีฝนชุกบางแห่งครับวันนี้ก็แจ้งเตือนพี่น้องบริเวณจังหวัด แม่ฮ่องสอนเชียงใหม่เชียงรายพะเยาลำปางลำพูนน่านแพร่ สุโขทัยตากอุตรดิตถ์พิษณุโลกกำแพงเพชรพิจิตรแล้วก็เพชรบูรณ์ครับ โดยอุณหภูมิสูงสุดในวันนี้ครับ สามสิบสองถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียสลมตะวันตกเฉียงใต้พัดด้วยความเร็ว สิบถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ ต่อมาทางด้านภาคอีสานครับ วันนี้บริเวณภาคอีสานมีฝนฟ้าคะนองกลับมาเพิ่มขึ้นครับอยู่ที่ประมาณร้อยละหกสิบถึงเจ็ดสิบ ของพื้นที่ มีฝนตกหนักบางแห่งครับวันนี้ก็แจ้งเตือนได้ทั่วทั้งภูมิภาคครับตั้งแต่บริเวณจังหวัดเลยหนองคาย หนองบัวลำพูอุดรธานีบึงกาฬสกลนครนครพนม มุกดาหารกาฬสินธุ์มหาสารคามขอนแก่นร้อยเอ็ดยโสธรอำนาจเจริญ ชัยภูมินครราชสีมาบุรีรัมย์สุรินทร์ ศรีสะเกษแล้วก็อุบลราชธานีครับ อุณหภูมิสูงสุดในวันนี้ครับ สามสิบสี่ถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียสลมตะวันตกเฉียงใต้พัดด้วยความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ ต่อมาทางด้านภาคกลางครับในวันนี้บริเวณภาคกลางก็มีโอกาสเจอฝนฟ้าคะนองกระจายไปได้ครับอยู่ที่ประมาณร้อยละสี่สิบถึงหกสิบ ของพื้นที่ ก็มีลุ้นครับบริเวณจังหวัดนครสวรรค์อุทัยธานีชัยนาทลพบุรีสระบุรีสิงห์บุรีอ่างทองสุพรรณบุรีพระนครศรีอยุธยา กาญจนบุรีราชบุรีครับ สำหรับอุณหภูมิสูงสุดในวันนี้ครับ สามสิบห้าถึงสามสิบเจ็ด องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้พัดด้วยความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ ส่วนทางด้านกรุงเทพมหานครแล้วก็ปริมณฑลครับวันนี้ก็มีโอกาสเจอฝนฟ้าคะนองได้อยู่ที่ประมาณร้อยละสี่สิบถึงหกสิบของพื้นที่ครับส่วนมากก็เน้นมาในช่วงบ่ายถึงค่ำเป็นหลัก ต่อมาทางด้านภาคตะวันออกครับวันนี้บริเวณภาคตะวันออกก็มีโอกาสเจอฝนฟ้าคะนองกระจายไปได้ค่อนข้างมากครับอยู่ที่ประมาณร้อยละหกสิบถึงเจ็ดสิบของพื้นที่ อาจมีฝนตกหนักบางแห่งครับบริเวณจังหวัดนครนายกปราจีนบุรีสระแก้ว ฉะเชิงเทราชลบุรีระยองจันทบุรีและก็ตราดครับ อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียสลมตะวันตกเฉียงใต้พัดด้วยความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นจะสูงมากกว่า สอง เมตรครับ ลงไปทางภาคใต้ครับสำหรับภาคใต้ฝั่งตะวันออกในวันนี้ครับจะมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นได้ครับอยู่ที่ประมาณร้อยละสี่สิบถึงหกสิบของพื้นที่ส่วนมากครับวันนี้ก็มีลุ้นตั้งแต่บริเวณจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ชุมพรสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชพัทลุงสงขลา ปัตตานียะลาและก็นราธิวาสครับ วันนี้ฝนกระจายเพิ่มมากขึ้นครับอุณหภูมิสูงสุด สามสิบสามถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียสลมตะวันตกเฉียงใต้พัดด้วยความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณหนึ่งเมตรห่างจากฝั่งคลื่นจะสูง หนึ่งถึงสอง เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นจะสูงมากกว่าสองเมตรครับ และก็สุดท้ายทางภาคใต้ด้านตะวันตกครับวันนี้จะมีฝนฟ้าคะนองได้อยู่ที่ประมาณร้อยละหกสิบถึงเจ็ดสิบของพื้นที่ เฝ้าระวังฝนตกหนักเป็นบางแห่งครับวันนี้ก็แจ้งเตือนตั้งแต่บริเวณจังหวัดระนองพังงาภูเก็ตกระบี่ตรังและก็สตูลครับ อุณหภูมิสูงสุด สามสิบถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียสตั้งแต่จังหวัดพังงาขึ้นมาลมตะวันตกเฉียงใต้พัดด้วยความเร็ว ยี่สิบถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูงประมาณสองเมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นจะสูงมากกว่าสองเมตร ส่วนตั้งแต่จังหวัดภูเก็ตลงไปนะครับลมตะวันตกเฉียงใต้พัดด้วยความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรแล้วก็บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นจะสูงมากกว่าสองเมตรครับ หากเห็นว่ามีประโยชน์ก็ฝากพี่น้องกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะไม่พลาดการอัปเดตข้อมูลทุกวันทันทุกเหตุการณ์กับเช็คก่อนร้อนฝนนะครับสวัสดีครับ